นั่นแหละครับและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับผมก็ไปเจออย่างนี้สมุนไพรจากพืชจากสัตว์และทีนี้จากสาหร่ายบ้างนะครับนี่ครับท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับสาหร่ายเกลียวทอง สาหร่ายเกลียวทองนะครับผมก็ไปรู้จักกับ ตอนนั้นไปถ่ายเกษตรลูกทุ่งที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รู้จักกับฟาร์มที่ทำสาหร่ายนี้ก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเขาทำอย่างนี้ไปสัมภาษณ์มา อาจารย์ผู้หญิงคืออาจารย์เจียมจิตครับ เป็นอาจารย์เป็นนักวิจัยอยู่ เกิดไปเจอสาหร่ายสีน้ำเงินขึ้นมาในประเทศไทย ก็เลยลองเอามาดูเอามาเพาะมาดูว่ามีคืออะไรแปลกๆดีสาหร่ายตัวนี้ พบว่ามันคือสาหร่ายเกลียวทองท่านผู้ชมครับ สาหร่ายสีน้ำเงิน นะแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์อีกเอาเขาแล้วมันทำให้ผมต้องกินทุกวันกลางวันนี้ <laughs> กินกลางคืนกิน วินกลางวันเช้ากิน เงินล้านพอตอนนี้ผมมากินสาหร่ายเกลียวทองนะครับตอนกลางวันนะเขาบอกว่า มันเขาก็เลยทำฟาร์มใหญ่เลยอาจารย์เยี่ยมจิตนี่เป็นนักวิจัยนะแล้วก็มีสามีซึ่งแม่เป็นผู้อำนวยการโรงกรองน้ำอีกด้วยโอ้โหไปกันใหญ่ยาวทีนี้นะครับคุณสมชายบุญสมนี่ก็ เอามาทำฟาร์มกันดีกว่าแน่เชี่ยวชาญเรื่องน้ำเชี่ยวชาญเรื่องกรองน้ำให้สะอาดก็เหมาะแล้วกับการทำฟาร์มสาหร่ายของภรรยาก็เลยเอาสาหร่ายนั้นมาแล้วก็สร้างหูใหญ่มากเป็นฟาร์มหู หลายพื้นที่เลยหลายกิโลเอ้ยเขาเรียกอะไร <laughs> คือกว้างอะสรุปนะฮะกว้างมากแล้วก็อยู่ที่อำเภอแม่วางโดยน้ำสะอาดมีสาหร่ายเกลียวทองเพาะพันธุ์อยู่ที่นั่นสาหร่ายเกลียวทองกระจายไปจนกระทั่งนักข่าวต่างประเทศมาถ่ายทำมากมาย แล้วก็องค์การอนามัยโลกยอมรับว่าสาหร่ายเกลียวทองคือสาหร่ายที่ดีที่สุดของโลกเลยนะครับหลายคนที่ไปหายจาก เขาเรียกอะไรโควิดก็รับประทานสาหร่ายเกลียวทองด้วยคนที่ทานสาหร่ายเกลียวทองก็ไม่เป็นโควิดเขาบอกว่าประโยชน์นะครับเขาบอกมานะโรคเบาหวานป้องร่วมในการรักษาใช้ร่วมรักษาเบาหวานความดันโลหิตจางตับอักเสบตับแข็งโรคกระเพาะอาหารโรคต้อหินต้อกระจกโรคเครียด แล้วก็โรคภูมิแพ้และระบบภูมิคุ้มกันลดคอเลสเตอรอลในเลือดโรคมะเร็งโรคผู้สูงอายุมันทุกโรคเลย